นายพลดูเลยสวัสดีครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้ก็เกี่ยวกับถนนเหมือนเดิมนะครับ ถนนสายชอชิงชอช้าง 200 อำเภอบางปะกง ตอนที่ 1 สร้างแล้ว 78% คาดเสร็จในปีนี้เพิ่มศักยภาพขนส่งเชื่อมสุวรรณภูมิ รายละเอียดในคลิปก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตามให้นายพลด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผม กรมทางหลวงชนบท เผยถนนสายชอชิงชอช้าง 2004 นะครับตัวหัวบอกว่า 2200 นะครับ เป็นว่า สายชอชิง 2004 นะครับ แยกทางหลวงหมายเลข 34 ถึงทางหลวงหมายเลข 314 บางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนที่ 1 สร้างคืบหน้า 78% คาดเสร็จในปี 2568 ส่วนตอนที่ 2 คืบหน้าแค่ 14% นะครับ เสร็จภายในปี 2570 เพิ่มศักยภาพเชื่อมสนามบินสุวรรณภูมิสะดวกขึ้น นายมนตรีเดชาสกุลสม อธิบดีกรมทางหลวงชนบท เปิดเผยว่า ปัจจุบันกรมทางหลวงชนบท ได้ดำเนินโครงการก่อสร้างถนนทางหลวงชนบทสายชอชิงชอช้าง 2004 แยกทางหลวงหมายเลข 34 ถึงทางหลวงหมายเลข 314 อำเภอบางปะกง เมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา งบประมาณ 1,400 ล้านบาท คาดว่าจะก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ตอนแรก ช่วงแรกนะครับ ภายในปี 2568 นี้นะครับ ส่วนตอนที่ 2 จะสร้างเสร็จประมาณปี 2570 นะครับ โดยถนนสายดังกล่าวเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อระหว่างทางหลวงหมายเลข 34 ก็คือบางนาตราดนะครับ กับถนนทางหลวงชนบทสายสอชิงชอช้าง 3001 ลาดกระบัง ฉะเชิงเทรา เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดฉะเชิงเทรากับจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อรองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจการขนส่งและรองรับปริมาณการจราจร ที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นในอนาคต เป็นการเพิ่มศักยภาพภาคเศรษฐกิจการคมนาคมอย่างเป็นระบบ สนับสนุนการขนส่งของนิคมอุตสาหกรรม เวิลด์โก กับนิคมอุตสาหกรรมอื่นๆในพื้นที่ ทั้งยังเชื่อมโยงการเดินทางไปยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ลดต้นทุนในการขนส่งสินค้า แก้ไขปัญหาการจราจรที่หนาแน่น และช่วยพัฒนาพื้นที่โดยรอบให้ประชาชนสามารถเดินทางได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตอนที่ 1 ดำเนินการก่อสร้างขยายถนนตั้งแต่ช่วงกิโลเมตรที่6บวก500 ถึงกิโลเมตรที่10บวก925 ระยะทาง 4.25 กิโลเมตร ผิวจราจรแบบแอสฟัลติกคอนกรีต ขนาด 4 ช่องจราจรกว้างช่องละ 3.50 เมตร ไหล่ทางกว้าง 3 เมตร ทางเท้ากว้าง 3.40 เมตร แบ่งทิศทางการจราจรด้วยกำแพงคอนกรีต เขตทางกว้าง 30 เมตร และ 44.30 เมตร พร้อมก่อสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ข้ามคลองจำนวน 2 แห่ง ปัจจุบันผลงานก่อสร้างเดินหน้าไปแล้วกว่า78%ขณะนี้อยู่ระหว่างงานก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก งานโครงสร้างทาง งานผิวจราจร งานปูทางเท้า และงานไฟฟ้าแสงสว่าง โดยโครงการดังกล่าวคาดว่าจะก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ในปี 2568 นี้ โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวม 549.50 ล้านบาท สำหรับตอนที่ 2 ดำเนินการก่อสร้างขยายถนนตั้งแต่ช่วงกิโลเมตรที่0บวก000 ถึงกิโลเมตรที่6บวก500 ระยะทาง 6.500 กิโลเมตร ก่อสร้างเป็นถนนผิวจราจรถนนแอสฟัลติกคอนกรีต ขนาด 4 ช่องจราจร กว้างช่องละ 3.50 เมตร ไหล่ทางกว้าง 3 เมตร ทางเท้ากว้าง 3.40 เมตร แบ่งทิศทางการจราจรด้วยเกาะกลางแบบกำแพงคอนกรีต เขตทางกว้าง 30 เมตร และ 44.30 เมตร พร้อมก่อสร้างสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กข้ามคลองจำนวน 2 แห่ง และสะพานข้ามทางหลวงหมายเลข 7 มอเตอร์เวย์นะครับจำนวน 1 แห่ง ปัจจุบันมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า 14% นะครับเพิ่งก่อสร้างนะครับ ส่วนที่ 2 ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนงานโครงสร้างทาง ได้แก่งานรื้อโครงสร้างเดิม โครงสร้างระบายน้ำ งานเสาเข็ม เจาะสะพานข้ามมอเตอร์เวย์ คาดว่าจะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในช่วงกลางปี 2570 ใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวม 869.8 ล้านบาท ครับ ถ้าแล้วเสร็จทั้งสองตอนก็สะดวกสบาย สามารถเชื่อมต่อกับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ